ครับตอนนี้ 12:52 นาทีนะครับณบริเวณกาดน้อยไม้ลงขนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ต้องเข้ามาดูนะครับดูเพราะว่ารถมันเข้ามากับมันติดกันมาได้ครับผม เนาะ เป็นไปได้คนตั้งนอกต้องเข้ามาก็ได้นะครับ เข้ามามัน คนพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะเก็บของแล้วครับ บ่ต้องเข้ามานะครับถ้ารถถ้าท่านมีธุระถ้าแบบนี้อย่างสักอย่างในการบ่ต้องเข้ามาดูครับผม รถมันก็เยอะครับผม เริ่มมาถึงนี่แล้วครับ ช่วยกันแชร์ไปเนอะนี่กลางกาดบ้านน้อยกาดน้อยนะครับ ก็ซ้ายนี่ถ้าจะขึ้นนักละบางพูดนะจะตำ มาอีกแล้ว น่าเบื่อเนาะ ครับพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มย้ายกัน ช่วยกันแชร์ไปนะครับคนที่อยู่ก็ เมืองแดง ครับคนที่เคยมีประสบการณ์ในโต๊ะนี่กำลังมาวันแรกเลยนะครับเนี่ย <laughs> โต๊ะนี่กำลังมาวันแรกหมานเลยนะครับต้องได้ย้ายละ นี่ครับ กำลังไทยฮิกลัน เราเตรียมย้ายของกันนะครับ ทำงานอยู่ครับแค่นี้เอง ช่วยตัวเองบ้างพยายามช่วยตัวเอง ครับคนทางเพศก็ อันนี้ก็ได้รับผลกระทบเขาเริ่มจะมีประสบการณ์แล้วครับผมปลาทูก็เริ่มจะลอยละ พี่กอง สู้ๆครับสู้ๆ มาบาดตาน ตัวก็ นะอันนี้พอเลี้ยงน้อยก็เต็มตัวย้ายของ เป็นไปได้ก็ไม่ต้องเข้ามานะครับเป็นไปได้คนที่อยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้ามานะครับ จริงๆ คนอยู่ข้างนอกไม่จำเป็นไม่ต้องเข้ามาเลย ครับ รถเยอะมากนะครับถ้าเข้ามาก็จะมาเป็นติดขัดจราจรมาได้ครับผม เป็นไปได้ไม่ต้องเข้ามาช่วยกันบอกกันตัวนะครับ ถ้าแบบมีธุระอย่างอยู่ในกาดเนี่ยไม่ต้องเข้ามา ครับ ภาวนาให้มันไม่ต้องขึ้นนักกว่านี้แล้วครับ แชร์กันไปครับแชร์กันไปเนอะเขาอยู่ทางใต้จะได้เตรียมตัวกันตัวนะครับ พายุอันนี้ก็ฝนแรกนะครับแหมพายุแหม2 วันก่อน เจ๊ก็ นี่ก็อีกไส้ก็ ครับ เบาๆเบาๆขับรถเบาๆ ฝากบอกกันตัวคนบัตรจำเป็นคนแบบมีธุระบัตรต้องเข้ามานะครับ มันจะ ครับสวัสดีครับ มันไปบัดได้ก็ไอ้ จะรถเริ่มเข้ามามันก็จะพากันวุ่นวายนะครับ ถ้ามีธุระเนี่ยข้างบนบนไหนเนาะ ไปเอาไปโคตรก็ดูรถด้วยดูรถข้างๆด้วย ไปเอามาเลย ครับภาวนาให้มันได้ตะอี้เนาะไม่ต้องไปนักกว่าเหมือนเดิมนะครับเนาะ ครับสู้ๆนะ พี่จะขึ้นไปทำไมพี่จะขึ้นไปเอาของนะ ผมไปได้อยู่เลยเป็นเขาเลือกพี่จะเอามาลงหรือเอามาส่ง อ๋อไปพี่เดี๋ยวเพราะว่าเขาเห็นเขาขนออกกันนะไม่ใช่อย่างนั้น ครับข้างล่างนี่จะเป็นที่ต่ำนะครับทางนี้ก็ยังไม่เข้านะครับซอยไม้ลุงขนซอย4ก็ยังไม่เข้านะครับ แต่ซอยหลังบ้านผม ซอยทางนี้ก็ยังเข้านิดหน่อยนะครับถือว่าโอเคอยู่ รีบย้ายของก็ย้ายกันไปนะครับผมกลัวคืนนี้ถ้าเกิดฝนตกอีกก็คงจะแย่ใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่อันนี้หาแรกอยู่เลย
ตกรอบนึงอ่ะเสร็จเลยเนี่ย
มันอีก 2 วันไงพายุ
แล้วดูฟ้าดิตกแน่เลยเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ภาวนาให้มันแค่นี้นะครับผม ผมก็ได้รับบาดเจ็บตอนน้ำท่วมครั้งแรก <laughs> ปีนี้ก็กลัวเหมือนกันนะครับ เห็นไหมก็เริ่มเก็บของไป ตะมูซา เก็บของเถอะเดี๋ยวไม่ได้ขายเดี๋ยวไม่ได้ขายแล้ว นะเอากินหนึ่งอันนี่อร่อย ตะมูซาอร่อยมาก มาดูทางนี้นะครับ ที่จะไปทาง เหมืองแดงผำควาย จุดเนี้ยแรงที่สุดเลยครับตอนที่แรงๆนะครับ บ้านไม่มด ในบ้านไม่มด ครับครับครับสู้ๆขอบใจจะนักครับแชร์จนกันแชร์ไป ครับ ถ้าจำเป็นก็ไม่จะยักเข้าไปนะครับในเนี่ย อันนี้ก็กรุณ
เอารถไปเก็บเอารถไปเก็บ
ครับครับ ถ้าเป็นผู้มีประสบการณ์ก็คือเอารถไปเก็บ ไม่เก็บของอ่ะเก็บของหรือยัง ยกขึ้นพื้นหน่อยก็ได้เนาะอันตราย เอาเข่งอ่ะเอาเข่งรองอ่ะตู้อ่ะ เนี่ยอันนี้ก็ซามูซา ซามูซาก็กินอีกอันนึงนี่อันนี้ซามูซานะครับนี่เห็นไหม กินอีกละ เดี๋ยวผมต้องย้ายรถอีกแล้วเนี่ย เก็บก่อนเนาะเดี๋ยวจะลอยน้ำหมดอะ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
จะคนไปทางไหนมั่วเนี่ย
ฮะ
มุดจะคนแม่ข้างในมันเดี๋ยวนี้
จะย่ายจะได้อย่างมั่วแต่เนี่ย
จริงๆผมว่าก็เอ๊ะเอาไว้ขึ้นสูงที่สุดนะครับ
ตั้งแต่เอี้ยหนอก
เนาะมันได้เอ๊ะถ้ามันท่วมก็คือมันยังหย่ำจะได้อยู่นะ
ใจมาเดียว
แต่เขายกขึ้นสูงที่สุดนะพี่ของต่ำๆอ่ะ
นี่มันจะเห็นเขาดูพยากรณ์อากาศจะตกอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ใช่ต้องถึงวันที่หนึ่งไงแต่เขาต้องเจอไปที่สุดที่สุดอะ
ถ้าน้ำมันขึ้นที่ถ้าเขาคนมัวไปเดี๋ยวมันตัดไฟได้ยุ่งเลย
ครับมีระบาด ใช่ไอ้ที่จำเป็นแบบเก่าเขาเคยมาละพี่เขาเคยมาละเอาต้องหู้ละต้องแยกจะได้เนาะ
กลัวมันตัดไฟเดี๋ยวกลัวของจะเสียต้องขนออกไปก่อนดีกว่า
<laughs> ขอเถอะ ครับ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  ภาวนาให้แค่นี้ก็พอเนาะ <laughs> ไม่ต้องให้เยอะกว่านี้เลยดูท้องฟ้ามืดตึ๊บ มันได้ตื่นเต้นกันอีกแล้วได้ตื่นเต้นกันอีกแล้ว ช่วยกันแชร์กันไปนะครับช่วยกันแชร์ไปกาดน้อยมาขนอำเภอแม่สายครับผม นะครับรถแบบ ที่แบบมีธุระอย่างสักอย่างในกาดน้อยมันต้องเข้ามาครับอย่างกันแน่เข้ามาก็ออกไปมันได้เนาะ มันต้องเข้ามาด้วยครับเพราะว่ารถที่เขามีอยู่นี่แสดงว่าบ้านเป็นอยู่นี่เป็นขายของที่นี่เป็นเลย มันจะต้องขนของ ส่วนบ้านผมก็เหมือนเดิมครับผม นี่บ้านผมครั้งก่อนเป็นไง เกือบมิดหลังคาครับเกือบมิดชั้นหนึ่งอ่ะ
อีกแล้วเลย ไม่ลงขนอีกแล้วลือ ขนาดตกแค่ เมื่อคืนแป๊บเดียวเนาะ
นี่แป๊บเดียวนะเธอก็ตกนานอยู่
แต่ตอนเช้าเนี่ยมันแค่วันเดียวอะ ถ้าตก3 วันตายเลย
ไปแล้วถนนใหญ่ โอเคโอเคครับเนี่ยก็เป็นผู้ประสบภัยนะครับ เห็นไหมรถที่เขาไม่รู้เขาก็อยากเข้ามา รถต่างประเทศก็เข้ามา เป็นไปได้ผมก็บอกว่าไม่อยากให้เข้ามาครับ <coughs> ทำไงดีอ่ะ เธอรถเรายังไง กุญแจ อยู่ในรถ ลิ้นจีลิ้นจี สู้ๆ คือมันขึ้นแหมหน้ากับป้อเนาะไม่อยากขึ้นมานักกว่านี้เลย ขอเตอะขอพี่ขอน้องเนาะ
มันขึ้นมันลงมัน
อีดูผมขอเตอะ อีดูแต่เตอะ ขอพี่ขอน้อง ขอเตอะผมขออีแต่ เนี่ยบ้านใหม่เพิ่งทำก็เหลือนิดเดียวเห็นไหม อีกนิดเดียวก็จะเข้าบ้านแล้วเพราะว่ามันต่ำอะครับมัน แต่บ้านผมก็เหมือนเดิม แต่ถ้ามันล้นอันนี้ไปก็ไม่รู้จะทำไง ลืมอะไรนะ ลืมลูกสาวไว้ที่วัดก็เมื่อกี้ ไปเดี๋ยวไปดูตรงไหนอีกเดี๋ยวใครถามอะไรอีกระวังตัวนะเจ้าโอเคขอบคุณมากเจ้าน้องบู มาแล้วครับมาแล้วระวังตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้านะครับผมสวัสดี
ว่ามาเนี้ยอะไรดีชิมนี้มาเร็ว
สวัสดีทุกคนนะครับออนจันขอบใจจันนะครับผม ขอบคุณครับใครสนใจ ถามสอบถามได้เนอะ ผมกับมูจะไปดูตรงไหนดูในการข้างนอกบ้านผมอยู่ในการครับผม โซนอื่นเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวติดตามกันไว้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่อื่นแต่ผมดูที่บ้านผมก่อน ครับเดี๋ยวจะได้เกาะ ผมจะไปถ่ายที่อื่นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเน็ตผมจะดีก่อ ไอ้ที่ชาร์จแท็กมือถือฉันไว้ตรงไหนเก็บไว้ให้ด้วยเดี๋ยวจะหาลำบาก <coughs> ที่ชาร์จเราใส่ตะกร้าติดเดี๋ยวกันไปเลย เธอดูด้วยกันถ้าเกิดลักษณะถ้ามาขึ้นนักกันนี่โทรหาไอ้กันเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปด้วยกันขึ้นไปดูหัวตลาดไปไหม ขึ้นไปดูหัวตลาดนะ ไปดูน้ำสายกันดีกว่า ไปลูกสาวฉันจะไปด้วย เอาลิจีเธอ โอ้สวัสดีครับปอสวัสดีครับ กำลังขึ้นเลยครับปอครับ เดี๋ยวผมจะไปดูที่อื่นอยู่ครับ เมื่อกี้ยังขนาดนี้นะ แต่จุดอื่นพูดเป็นจะได้ครับ
มันไหลมา
ใช่ครับแต่สำคัญนักๆทั้งผามควายวะนะเพราะมันเป็นตีแองครับปอ ครับผมครับครับ พอดีเจ้านาย ประหลัดผ่านมานะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปขึ้น ถือโทรศัพท์กันป้าไทยทอดสดอยู่ ไป เดี๋ยวไปดูทางเกาะซ้ายนะครับ ไป ลุยกันต่อทางนี้ปลอดภัยแล้ว